เหมือนบ้านมาอยู่ที่เนี่ยมึงเล่นคอนเสิร์ตที่ทุกวันเลย อ่ะเพลงสุดท้ายแล้วครับผม ขอบคุณเพื่อนทุกคนจริงนะครับสายเต็มที่ครับผม เดี๋ยวค่อยแดกเบียร์กันต่อ ขอบคุณทุกคนที่มาดูตั้งแต่โอเช้านะครับชาร์ดี้ออฟเมอร์เดอร์นะครับเดฟิงดีเคยูโกสลาเวียซินฟดาแล้วต่อไปรอดูพี่ออฟบีเวียด้วย ให้คุณชายที่เพลงว่าพ่อ พ่อ ดังๆหน่อยเฮียพ่อ หนึ่งสองอีกของพ่อมันตาย ว่าไงทุกคน คุย วุ่นวายสับสนต้องทนก็ไปบนจะมีคนไม่เคยไม่น่าใช่ถ้าเลี้ยวแล้วซ้ายไม่ก็เปิดไฟจึงมีไม่ขี่กันได้ง่ายห้ามจอดห้ามแซงก็ไม่เคยชอบอายุก็ห้ามไม่ก็ชอบกันอยู่ทุกวัน เจ้าจะบอกเฮียขอดาวเฮีย คุย รถแพงหรือว่ารู้กูไม่สนใจแต่กูกล้า เที่ยวไล่ไม่ว่ารวยหรือว่าจนจะเป็นคนได้สังคมวันก็บานไล่ บอกว่าโลกฉันไม่คน กับเฮียแล้ววะเนี่ย กับรถข้อเชี่ย เฮียแล้ววะเนี่ย เฮียแน่ไม่ใช่กับไรสัตว์เฮียแล้ววะเนี่ย กับรถข้อเฮีย ไอ้เหี้ยเนี่ยยังไม่ใครชอบ ใจเย็นๆ คนอื่นเขาคอยมึงก็ได้มาแทรกแต่ไม่ใช่ของมึงถึงรถมึงจะแพ้เวลามีปัญหา สังคมแสงแข็งชิบหายจะรีบอะไรการดักดากับเพียแล้วเนี่ย กับร้อยก่อนเฮีย กับเฮียแล้วเนี่ย เอาอย่าแน่ไม่เห็นกับไรสัตว์กับเฮียแล้วเนี่ย กับร้อยก่อนเฮีย กับเฮียแล้วเนี่ย เฮียแน่ยังไม่มีใคร เลยไป เฮ้ย ขอบคุณมากครับทุกคน ระวังด้วย ขอบคุณมากครับระวังด้วยระวังด้วย ระวังด้วยไอ้สัตว์หัวใจเย็นระวัง